สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการครูคูลนะฮะรายการสอนออนไลน์สุดคูลที่มีคุณครูที่โคตรคูลนะฮะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับครูบอม
โอเคครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับกลับเข้าสู่รายการครูคุยครั้งหนึ่งนะฮะยังไงฮะหลังจากที่เราได้ร่ำเรียนวิชากันมาตั้ง3 EP แล้วนะครับบอกเลยว่าตอนนี้นะทุกคนยอดฟอร์ในยอด Subscribe ใน YouTube นะลูกนะหลักอะไรลูกหลัก5นะลูกนะ5อะไรลูก5คนนะลูกนะ50คนนะลูกนะก็ไม่เป็นไรนะครับครูก็จะทำไปเรื่อยนะครับครูก็จะโม้ครูไปเรื่อยนะฮะกลับมานะครับกับรายการครูคุยอีกรอบหนึ่งนะครับเรายังอยู่ที่เรื่องของเทคโนโลยีทาง DNA จากที่เราได้ร่ำเรียนกันมานะครับใน3 EP ที่ผ่านมานะครับทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโคลนยีนทำ PCR การอะไรอีกหาลำดับเบสลำดับหาขนาด DNA นะครับแล้วก็รวมถึง อะไร สไปเดอร์แมนแล้วนะ
มันจะโดนขังนะแป๊บนึง ไปแล้วจับไม่ได้แล้วนะโอเคนะครับไม่เป็นไร
โอเคหลังจากที่เราเริ่มเรียนสายวิชามาแล้วนะครับในวันนี้ครับทุกคนฮะเราจะมาเรียนรู้กันว่าเราจะเอาเรื่องที่เราเรียนมาทั้งหมดไปใช้ทำอะไรนะฮะบางคนบอกครูครับที่บ้านไม่มีที่รันเจลนะเราจะเอาไปทำอะไรนะลูกนะอ่ะวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการประยุกต์ใช้นะครับพูดออกเสียงดีๆนะครับประยุกต์นะลูกนะฮะพูดถึงประยุกต์
ไม่ออกอะ
เฮลิคอปเตอร์นะมาแล้วนะได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์มาแล้วนะ
ไม่ออกอะ
ประยุกต์ใช้นะครับเราจะเอาความรู้ทางเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยมาประยุกต์ใช้นะครับพูดถึงการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีทาง DNA นะครับทุกคนฮะบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีทาง DNA คือได้รับความนิยมอย่างมากเลยในหลาย ๆ วงการนะครับแทบจะทุกวงการเลยนะครับมีการนำเทคโนโลยีทาง DNA เนี่ยไปประยุกต์ใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแพทย์การเกษตรนะครับของนิติวิทยาศาสตร์นะครับวันนี้เราจะมาเรียนกันทั้ง 3-4 หัวข้อนี่แหละนะครับว่าเฮ้ย DNA ที่เราร่ำเรียนมาตั้งแต่เปิดเทอมรู้นะจนถึงตอนนี้เราเอาไว้ใช้ทำอะไรนะฮะเราไว้ใช้ทำอะไรรู้นะโอเคขึ้นเรื่องใหม่ครับในเรื่องของการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี DNA นะฮะ ขึ้นสไลด์เลยนะฮะการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีทาง DNA ครับเด็กๆฮะการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีนะครับที่เป็นที่ยอมรับนะครับในช่วงนี้นะครับด้านแรกครับคือการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการสร้างผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์และเภสัชกรรมเภสัชกรรมนะบางคนบอกครูครับผมอยากเรียนทางด้านแพทย์รู้นะนี่แหละเราจะได้ใช้ประโยชน์ในเรื่องของเทคโนโลยีนี้แหละยกตัวอย่างที่ครูเคยยกตัวอย่างไปแล้วนะครับนั่นคือการสร้างอะไรลูกการสร้างอินซูลินนะครับการสร้างอินซูลินถูกไหมนะครับการสร้างอินซูลินนะครับเป็นเรื่องของการประยุกต์ใช้ในเรื่องของ DNA recombinant ถูกว่าที่เราล่ำเรียนกันไป นะฮะมีประโยชน์นะฮะก็คือการเอาพลาสมิดของแบคทีเรียนะครับมาตัดต่อกับยีนของมนุษย์ที่สามารถสร้างอินซูลินได้นะครับนี่ฮะอย่างตัวนี้ครับเป็นพลาสมิดถูกไหมเป็นพลาสมิดนะครับที่ได้จากแบคทีเรียนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น target gene นะครับหรือว่ายีนของมนุษย์ที่สามารถสร้างอินซูลินได้ถูกไหมนี่คือบอกไว้แล้วเนาะจากนั้นเขาก็เอายีนของมนุษย์กับยีนของแบคทีเรียมาทำไงกันลูกบรรจาได้บูมกันนะลูกนะบรรจาได้บูมกันเชื่อมกันด้วยเอนไซม์ที่ชื่อว่าอะไรลูก เอนไซม์ DNA ligase นั่นเองนะครับขอบคุณเสียงจากทางบ้านนะฮะที่ส่งเข้ามาแบบหนาหูมากแล้วลูกนะเมื่อกี้ลูกนะแสบ8ล้านเดซิเบลแล้วนะเห็นไหมเขาจะเอายีนของแบคทีเรียนะครับแล้วก็ยีนของมนุษย์เนี่ยนะครับมาเชื่อมต่อกันด้วยเอนไซม์ DNA ligase ถูกป่ะและก็เกิดเป็น recombinant plasmid ออกมาหรือว่า recombinant DNA นั่นเองนะครับ DNA สายผสมเนาะจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเอา DNA สายผสมไปใส่ในแบคทีเรียถูกไหมแล้วก็ไปเพาะเลี้ยงไปเลี้ยงในอาหารเลี้ยงเชื้อนู่นนี่นั่นนะครับจนสุดท้ายได้เป็นผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ออกมานั่นคือน้องอินซูลินนั่นเองนะฮะนอกจากอินซูลินแล้วนะครับอินซูลินที่ช่วยรักษาโรคเบาหวานแล้วนะครับปัจจุบันนี้นะครับยังมีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีทางด้าน DNA เนี่ยในการสร้างผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ในเภสัชกรรมออกมาอีกหลายตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการผลิต growth hormone นะลูกนะจาก growth hormone ลูก growth hormone นะครับก็จะมีบทบาทในเรื่องของการเจริญเติบโตของร่างกายถูกไหมเขาก็จะนี่แหละใช้หลักการเดียวกันนะครับในการสร้างผลิต growth hormone ออกมาได้ growth hormone ออกมาเยอะๆๆแล้วเขาก็จะเอาไปใส่ให้กับเด็กที่เป็นโรคแคระนะครับตั้งแต่กำเนิดอะไรเงี้ยนะครับเด็กที่เป็นโรคแคระที่แบบว่าขาด growth hormone ในการเจริญเติบโตอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องของการสร้างผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์นะฮะนอกจากนี้นะครับนอกจากนี้เนาะยังมีในเรื่องของช่วงนี้วัคซีนนะฮะไวรัสกำลังมาเลยนะเทคโนโลยีทาง DNA เนี่ยก็มีประโยชน์ในเรื่องของการสร้างวัคซีนขึ้นมาด้วยก็ได้นะครับอย่างที่เคยมีมาเนี่ยก็จะเป็นวัคซีนในเรื่องของเกี่ยวกับวัคซีนไวรัสตับอักเสบบีอะไรอย่างนี้นะครับไม่แน่ว่านะครับในอนาคตเนี่ยเราอาจจะใช้เทคโนโลยีทางด้าน DNA เนี่ยในการสร้างวัคซีนที่ป้องกันไวรัสโควิด -19 ออกมาก็ได้นะเจ๋งว่านะครับอันนี้เรื่องแรกนะครับที่เป็นที่นิยมกันเนาะคือการสร้างผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์แล้วก็ผลิตภัณฑ์ทางเภสัชกรรมนะฮะบางคนอยากครูครับผมอยากเป็นคนคิดค้นยาผมอยากเป็นคนว่าบางคนยาอะไรลูกยาดูดเนอะยาเส้นเนอะนะ
It's the motherfucking Eagle Double.
บางคนอร่อยเลยเนอะนะฮะนี่แหละนะฮะประโยชน์ของเทคโนโลยีทาง DNA นะฮะนอกจากการสร้างผลิตภัณฑ์โอ้โหพอเป็นหน้าสีฟ้าแล้วน่ากลัวมากนะ แต่ก็ยังรออยู่นะฮะใส่ผมหนึ่งที
นะฮะใส่ผมหนึ่งที
นะฮะนอกจากการสร้างผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นชิ้นแล้วนะครับลาทาง เลยแล้วนะ ทางวงการทางการแพทย์นะครับยังใช้เทคโนโลยีทาง DNA เนี่ยในการวินิจฉัยโรคครับวินิจฉัยโรคยังไงนะฮะบางคนวินิจฉัยโรคคืออะไรก่อนนะฮะวินิจฉัยโรคนะครับคือการคาดเดาหรือว่าการตรวจโรคนั่นเองว่าเฮ้ยคุณจะเป็นโรคนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะครับแล้วเขาใช้เทคโนโลยีในทางด้าน DNA เนี่ยในการวินิจฉัยโรคครับอย่างโรคที่เคยวินิจฉัยมาเนี่ยนะครับอย่างเช่นโรคทาลัสซีเมียบอกก่อนว่าเราเคยเรียนรู้มาแล้วนะครับในเรื่องของการ mutation ถูกไหมลูกยีนของคนปกติกับยีนของคนที่เป็น mutation เนี่ยแน่นอนว่า จะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว จะมีความสั้นความยาวอะไรแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับในการเรื่องของ mutation เนาะซึ่งโรคทางพันธุกรรมส่วนใหญ่นะครับก็มีสาเหตุมาจากการเกิด mutation ระดับยีนนะครับการ mutation ระดับยีนคือบางคนอาจจะยีนส่วนหนึ่งหายไป หรือว่าบางคนอาจจะยีนส่วนหนึ่งเกินมาอะไรอย่างนี้นะครับนั่นแหละครับเขาจะใช้ความรู้ความสามารถในเรื่องของเทคโนโลยีทาง DNA ในการหาขนาดของ DNA นะครับเชื่อมโยงเข้ากับการ mutation นะฮะเพื่อตรวจวินิจฉัยโรคดูว่าเฮ้ยคนคนนี้มีสิทธิ์ที่จะเป็นโรคแบบนี้หรือเปล่านะครับเขาก็นั่นแหละนะครับนำแอลลีนของคนปกติกับแอลลีนของคนที่เป็นโรคเนี่ยมาตรวจทานดูว่ามันมีลักษณะเท่ากันหรือเปล่านะฮะยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นการวินิจฉัยโรคนะครับโรคทาลัสซีเมียนะฮะหลายๆคนรู้จักทาลัสซีเมียนะยีนของคนปกติกับยีนของคนที่เป็นทาลัสซีเมียเนี่ยจะมีขนาดที่แตกต่างกันนะครับเขาก็จะเอายีนที่สงสัยนี่แหละนะครับใส่ลงไปในเครื่อง PCR แล้วก็ใส่ primer ลงไปนะลูกนะใส่ primer ลงไปในเครื่อง PCR นะฮะนี่คือยีนของคนปกตินะนี่ดูก่อนนะครับยีนของคนปกติยีนของคนปกตินะครับเข้าคู่ได้กับ primer 3ตัวนะครับ primer 1 primer 2 primer 3นะครับส่วนใหญ่เนี่ยนะครับยีนของคนปกตินะครับเราจะตรวจทานบริเวณที่เป็น primer 2นะครับบริเวณ primer 2นะครับถ้าเกิดว่าสังเคราะห์ออกมาแล้วนะครับเราเอาไปตรวจทานผ่านเขาเรียกว่าเจล electro แล้วนะครับเราก็จะได้อยู่ที่194 base pair นะครับนี่คือของคนปกติเนาะแต่ของคนที่เป็นทาลัสซีเมียครับบริเวณที่เป็นบริเวณยึดเกาะของ primer 2เนี่ยมันจะหายไปครับเด็กๆฮะบริเวณที่เป็นบริเวณยึดเกาะของ primer 2มันจะหายไปลูกพอมันหายไปเสร็จปั๊บครับเกิดอะไรขึ้นยีนของคนที่เป็นโรคทาลัสซีเมียเนี่ยก็จะไม่มีบริเวณนั้นถูกไหมเพราะว่ามันหายไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้น primer ที่ทำปฏิกิริยาได้เนี่ยก็จะไม่มี primer 2นะครับเราก็จะไปตรวจทานหา primer 1กับ primer 3แทน primer 1กับ primer 3นะครับเมื่อเข้ากับ DNA แม่แบบของเราแล้วเข้ากับ DNA ที่เราใส่ไปแล้วเนี่ยนะครับจะได้ออกมา 570 base pair เห็นไหมครับว่าขนาดยีนของคนปกติกับขนาดยีนของคนที่เป็นโรคทาลัสซีเมียจะแตกต่างกันนะครับพอเรานำยีนของคนปกติของคนทั่วๆไปคนที่เราสงสัยเนี่ยว่าเป็นโรคทาลัสซีเมียหรือเปล่านะครับไป run เจลดูนะครับเราจะพบว่าถ้าคนคนนั้นเป็นคนปกติถ้าเป็นคนปกติเราจะเห็นขนาด band ของ DNA นะครับแค่ band เดียวนะครับคือ band 194 base pair แต่ถ้าคนที่เป็นพาหะถ้าคนนั้นเป็นพาหะนะลูกนะจะพบแถบ band DNA 2แถบนะครับคือแถบที่เป็น194ก็คือแถบปกติกับแถบ570 base pair แบบ pair นะครับก็คือของที่เป็นยีนที่ส่วนที่เป็นโรคนะครับแต่ถ้าคนคนนั้นเป็นโรคแน่นอนนะฮะพอเราเอาไป run เจลมาปั๊บเราก็จะเจอแค่ band เดียวคือ band 570 base pair นะฮะอันนี้คือการวินิจฉัยโรคแบบง่ายๆนอกจากนี้ฮะเด็กๆครับนอกจากโรคทาลัสซีเมียนะครับเรายังสามารถติดตามโรคอย่างเช่นโรค HIV ได้ด้วยก็ใช้เทคนิคเดียวกันเลยคล้ายๆกันเลยนะครับคือใช้เทคนิคของการ PCR เนาะคือนำยีนที่เราสงสัยเนี่ยไปทำการ PCR เพื่อตรวจหาจีโนมของ HIV เนาะอันนี้คือประโยชน์นะครับในการวินิจฉัยโรคนะครับปัจจุบันฮะโรคโควิดของเราโควิด -19 ของเราก็อาจจะใช้เทคนิคเดียวกันนะครับเขาจะใช้เครื่อง Real Time PCR Machine นะครับในการตรวจดูเนาะเห็นไหมเขาก็จะเข้าไปแงะจมูกเราลูกนะเขาก็จะแงะจมูกเราแล้วก็ คว้านเอาส่วนนั้นออกมาแล้วก็มาตรวจดูจีโนมอะไรเงี้ยนะครับมาตรวจดูขนาดลำดับเบสมีเชื้อไวรัสอยู่ไหมอะไรเงี้ยนะครับประมาณนั้นอันนี้คือการใช้เทคโนโลยีทาง DNA ในการวินิจฉัยโรคฮะเด็กๆครับอีกอันนึงครับอีกอันนึงฮะในวงการการแพทย์นะครับคือการประยุกต์ใช้ DNA ทางเทคโนโลยีนะครับในการบำบัดด้วยยีนนะครับหรือว่า gene therapy นะครับแต่ว่า gene therapy เนี่ยยังไม่ได้รับความนิยมมากเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าวิธีการเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายหรือว่าส่งผลระยะยาวอาจจะส่งผลระยะยาวกับมนุษย์นะฮะหลักการของ gene therapy นะครับคือการที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนยีนของเราที่แบบมันไม่ดีอะนะครับให้มันดีขึ้นยกตัวอย่างเช่นครูบอมนะฮะเป็นคนที่หล่อมากเลยหล่อมากเลยหล่อมากเลย 100% เลยนะครับแต่ว่ามันมียีนตัวหนึ่งที่มันทำให้ครูบอมเนี่ยหล่อน้อยลงนิดนึงนะครับนิดเดียวนะแต่ว่ายังหล่ออยู่นะอย่างเช่นยีนอะไรดียีนขนจมูกแลบนะลูกนะพอขนจมูกแลบแล้วหล่อไหมลูก ไม่หล่อนะลูกนะฮะแต่ก็นิดนึงนะยังหล่อบ้างนะครับส่งผลนิดนึงลูกนะครูรู้สึกว่าเฮ้ยไอยีนที่ขนจมูกแลบของครูเนี่ยมันทำให้ครูไม่หล่อนะครับครูต้องการที่จะแก้ไขยีนตัวนี้เราจะทำยังไงนะครับคือเราจะนำเซลล์ของร่างกายที่มันมีความผิดปกตินะครับออกมา
ไม่ออกอะ
ออกมา
ไม่ออกอะไม่ออกอะ
ออกมา
ไม่ออกอะ
ออกมาจากนั้นเราจะนำเชื้อไวรัสครับเด็กๆฮะนำเชื้อไวรัสที่ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์นะครับหรือว่าเป็นอันตรายต่อมนุษย์เหมือนกันนะครับแต่ว่า อะไรอะเป็นอันตรายต่อมนุษย์นะครับแต่ว่าเราทำการตัดส่วนที่เป็นอันตรายนะออกไปนะครับเราตอนนี้เราได้ยีนผิดปกติกับยีนของไวรัสออกมาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับสไปเดอร์แมนเหรออยากเป็นสไปเดอร์แมน
อยากเป็นสไปเดอร์แมน
ลงมาแล้วลงมาแล้วป้าโอ้โห มึงรู้นะมึงเป็นแมวจริงวะเนี่ย นั่นแหละครับเขาจะเอาเซลล์ผิดที่ผิดปกติของเราเนี่ยออกมานะครับออกมาจากร่างกายเรานะครับเอาเซลล์ไม่ปกติออกมาจากร่างกายมนุษย์จากนั้นเอาไวรัสมาและเอายีนปกติเนี่ยใส่เข้าไปในไวรัสแล้วให้ไวรัสตัวเนี้ยมันเข้าไปในร่างกายมนุษย์เพื่อไปซ่อมแซมเซลล์ที่มันแบบไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับจากนั้นเขาก็ถ่ายไอเซลล์ตัวนี้แหละเข้ามาในมนุษย์เซลล์มนุษย์ของเราก็จะทำงานได้ปกติอันนี้คือการบำบัดด้วยยีนนะครับแต่ว่ามันยังไม่เป็นที่ยอมรับเนาะในวงกว้างนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะอันตรายค่อนข้างที่จะเสี่ยงนิดนึงอันตรายค่อนข้างที่จะเสี่ยงนิดนึงนอกจาก gene therapy นะครับยังมีอีกหนึ่งวิธีการที่เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าโด่งดังเลยนะครับนั่นคือการทำระบบ CRISPR Cas9 นะครับหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะครับ CRISPR Cas9 ครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เป็นที่ยอมรับเนาะเพราะว่า CRISPR Cas9 เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบมหัศจรรย์มากนะครับการทำ CRISPR Cas9 นะครับคือเหมือนกับว่าเอาง่ายๆนะเอาสรุปง่ายๆนะครับ CRISPR Cas9 เนี่ยเป็นเหมือนกับว่าเราถ่ายแบคทีเรียหรือว่าถ่ายเชื้ออะไรเข้าไปในร่างกายเราเพื่อที่ไปตรวจหายีนที่เราไม่ต้องการนะครับยกตัวอย่างเช่นเฮ้ยอีตรงเนี้ย โหนกแก้มตรงเนี้ยมันดูไม่ดีเลยนะครับใส่ CRISPR Cas9 เข้าไปใส่ระบบ CRISPR Cas9 เข้าไปปั๊บในร่างกายเรา มันก็จะไปแก้ไขยีนตรงเนี้ยยีนโหนกแก้มของเราที่มันไม่ดีตรงเนี้ยให้ดีขึ้นนะครับเหมือนกับว่าเราสามารถยืดอายุมนุษย์มันก็เลยเป็นที่หวั่นกลัวในเรื่องของวงการวิทยาศาสตร์นะว่าเฮ้ยมันดีจริงหรือเปล่านะครับในการที่จะเหมือนตัดแปะเอาลูกนะเหมือนแบบ Photoshop อะลูกแบบว่าเฮ้ยตัวนี้ไอ้เหี้ยตัวนี้เป็นสิวแล้วนะเราทำยังไงดีไม่ชอบนะลูกนะแปะเอาอันดีเข้ามาแปะอย่างเงี้ยนะลูกนะเป็นการตัดแปะนะลูกนะบางคน ครูครับหน้าผมไม่ดีเป็นยังไงลูกตัดหัวนะลูกนะฮะโอเค creeper แค่ไหนไม่ได้ทำขนาดนั้นนะครับแต่หมายถึงว่าลักษณะอะไรที่มันแบบไม่ดีนะลูกนะเขาก็จะทำการตัดทิ้งและเอาอันใหม่เข้ามาแปะอะไรเงี้ยนะลูกนะเป็นการตัดแปะนะครับเป็น Photoshop นะฮะพอผ่านในเรื่องของทางการแพทย์ไปแล้วนะครับเรามาดูประโยชน์เทคโนโลยีทางดีเอ็นเอในด้านอื่นกันดีกว่าบางคนครูครับผมไม่อยากเป็นหมอนะลูกนะครูเคยแล้วลูกนะตอนม.1 ลูกนะครูแบบอยากเป็นหมอจะได้ดูแลที่บ้านพอขึ้นมาม.2 ปั๊บเจอวิทยาศาสตร์ปั๊บเป็นยังไงลูกเป็นบุรุษพยาบาลนะครับอยากเป็นบุรุษพยาบาลนะฮะเห็นรถคนไข้อย่างน้อยก็คอยดูแลคนอื่นนะครับพอขึ้นมาม.3 ม.4 ม.5 ปั๊บเป็นยังไงลูกเป็นเภสัชละกันนะไม่ได้คุกคีคนป่วยแต่ว่าคิดยาทำยาด้วยนะจริงๆครูฝันจริงๆครูอยากเป็นเภสัชนะลูกนะขายยาอย่างน้อยก็ยังมีความรู้รวยไงอย่างน้อยก็ขายยารวยนะลูกนะแต่ไม่ใช่ยานะลูกเป็นยาลูกยาบ้าลูกนะนะครับบางคนถามครูบอมครับเสพหรือขายลูกนะเสพหรือขายลูกนะเสพหรือขายลูกนะ
ขายนู่นนะ
อะไรอะสมเกียรติอย่ากวนนะลูกนะพอม.6 ปั๊บลูกเป็นยังไงลูกไม่เป็นแล้วฮะหมอเภสัชพยาบาลแล้วนะเป็นอะไรลูกคนไข้ลูกนะอยู่ในโรงพยาบาลเหมือนกันลูกนะครูป่วยแม่งเลยลูกนะเป็นคนไข้แม่งเลยลูกนะครูครับผมไม่อยากเป็นหมอครับผมจะเอาความรู้ในเรื่องนี้ไปใช้ในด้านไหนได้อีกลูกนะเรื่องนี้เลยฮะเรื่องของทางการเกษตรนะลูกนะทางการเกษตรและการอุตสาหกรรมตัวอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีทาง DNA นะครับในทางด้านการเกษตรนะครับคือการทำเครื่องหมายโมเลกุลนะครับหรือว่า molecular marker นะครับเหมือนกับว่าเอาเครื่องหมายเนี่ยไปติดอยู่ในพืชชนิดหนึ่งนะครับสมมติว่าครูเนี่ยอยากปลูกต้นมะเขือเทศที่ทนต่อแมลงอะไรเงี้ยนะครับครูก็เอา marker เนี่ยไปติดใกล้ๆกับยีนที่เป็นยีนต้านทานแมลงนะครับจากนั้นครูก็เอามะเขือเทศลูกที่ครูเนี่ยทำการตัดต่อเนี่ยมาผสมกับอีกพันหนึ่งดีๆอะไรเงี้ยแล้วก็มาทำการปั๊บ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 ผสมกันแล้วเอาไปปลูกดูนะครับจากนั้นครูก็จะมาตรวจหา marker ครูแหละว่าไอ้ marker ครูเนี่ยที่มันติดไปกับยีนต้านทานแมลงเนี่ยมันอยู่ในต้นไหนบ้างอะไรเงี้ยนะครับนี่คือประโยชน์ของเครื่องหมายทางโมเลกุลเก่งนะโอเคนะครับนี่คือประโยชน์หนึ่งทางด้านการเกษตรนะฮะนอกจากนี้ครับทุกคนฮะในเรื่องของการเกษตรและการอุตสาหกรรมนะครับเขายังเอาเทคโนโลยีทางดีเอ็นเอนะครับมาประยุกต์ใช้ในเรื่องของการสร้างสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรมทุกคนโอ้โหไม่ก็รู้นะนั่นคือการสร้าง GMO นะครับหลายๆคนอาจจะคุ้นกับคำว่า GMO ผ่านหูมาบ่อยๆนะครับ GMO นะครับ GMO นะครับย่อมาจาก genetically อ่านนะครูอ่านนะด้วยนะครูอ่านสคริปต์อยู่นะครับ GMO นะครับย่อมาจาก genetically นะครับ modified organism GMO นะครับคือสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรมนะครับในสัตว์เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเป็นที่นิยมเนาะแต่ในพืชเนี่ยมีพืชหลายๆชนิดที่เป็น GMO นะครับการสร้างสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรมคือทำยังไงนะครับนักวิทยาศาสตร์ครับเขาใช้หลักการของพันธุวิศวกรรมนะครับในการตัดต่อยีนแล้วก็ปลูกถ่ายยีนจากสิ่งมีชีวิตหนึ่งเข้าสู่อีกสิ่งมีชีวิตหนึ่งนะครับเพื่อให้มีลักษณะที่ดีขึ้น หรือว่ามีลักษณะที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับนี่คือการสร้างสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรมอย่างเช่น ตัดต่อยีนของแบคทีเรียนะครับมาใส่ในปลา ตัดต่อยีนของต้นมะพร้าวนะมาใส่ในต้นมะม่วงอะไรเงี้ยเนี่ย แต่ก็ต้องดูความเป็นไปได้ลูกนะบางคนออกไปตัดต้นมะพร้าวตัดชื่อไปลูกนะเป็นไงลูกพ่อวิ่งมาลูกนะมึงทำที่อะไรลูกนะตบหัวเราหัวแตกลูกนะนะฮะเราก็ต้องดูความเป็นไปได้เนาะลักษณะที่มันเราจะถ่ายทอดเนี่ยมันก็ต้องเข้ากันได้กับสิ่งมีชีวิตนั้นๆด้วยนะลูกนะนะครับนี่คือการสร้างสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรมนะครับหรือว่าการสร้าง GMO นะครับซึ่งการสร้าง GMO นะครับหลักการง่ายคือตัดยีนที่เราต้องการมาใส่ในสิ่งมีชีวิตอีกสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่แตกต่างจากเดิมแล้วก็ได้สิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับนี่คือการสร้าง GMO นะครับยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่าง GMO ที่พบในปัจจุบันนะครับก็อย่างเช่นมะละกอมะละกอนะครับส่วนใหญ่จะเป็นมะละกอที่ต้านทานโรคอะไรอย่างเงี้ยนะครับมะเขือเทศนะครับมะเขือเทศที่สามารถอยู่ได้ยาวนานนะครับเพราะว่ามะเขือเทศเนี่ยเขามีปัญหาคือพอเด็ดมาปั๊บแล้วก็มันจะเน่าเร็วอะไรเงี้ยเขาก็จะสร้างมะเขือเทศที่สามารถอยู่ได้นานๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับนอกจากนี้ก็จะมีถั่วมีข้าวโพดมีฝ้าย BT นะเยอะแยะมากมายเลยนะครับใหญ่ก็จะเป็นทางด้านของพืชเนาะนี่คือพืช GMO การทำ GMO นะครับหลักการง่ายๆนะครับเหมือนกับการสร้าง recombinant DNA นั่นเองนะครับคือการตัดต่อยีนจากสิ่งมีชีวิตหนึ่งเข้ามาสู่อีกสิ่งมีชีวิตหนึ่งนะครับจากนั้นก็เอาไปเลี้ยงในแบคทีเรียนะครับแบคทีเรียเนาะจากนั้นก็เอาไปฉีดหรือว่าเอาไปถ่ายใส่ในต้นพืชอีกต้นหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับประมาณนั้นเนาะอันนี้คือหลักการง่ายในการสร้างพืช GMO นะครับอันนี้คือตัวอย่างครับตัวอย่างของการสร้างพืช GMO นะครับภาพแรกลูกเท่ไหมอันนี้ครับคือปลาม้าลายเรืองแสงนะครับคือเขาตัดต่อยีนของแบคทีเรียเนี่ยที่สามารถเรืองแสงได้นะครับมาใส่ในปลาแล้วก็ทำให้ปลาเรืองแสงนะครับทุกคนบางคนก็เอ้ยมันก็เท่อยู่นะครับมันก็เท่อยู่แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าผลระยะยาวต่อน้องปลาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็น GMO เหมือนกันนะครับอีกตัวหนึ่งครับคือฝ้าย BT นะครับฝ้าย BT ตรงนี้นะครับฝ้าย BT เนี่ยเป็นเหมือนฝ้ายที่ทนต่อแมลงอีกตัวหนึ่งฮะเด็กๆฮะใครมองภาพตรงนี้แล้วนะฮะเป็นปลาลูกนะปลาลูก ปลายุทธลูกนะเอาแล้ว
ไม่ออกอะ
นะปลาเนี่ยครับคือปลาแซลมอนครับแซลมอนตัวนี้เนี่ยนะครับแซลมอน GMO นะครับจะเป็นแซลมอนที่ตัวใหญ่กว่าแซลมอนธรรมดานะครับเป็นสัตว์ตัวแรกแล้วนะอันนี้ความรู้แล้วนะเป็นสัตว์ตัวแรกนะครับที่สามารถวางขายจำหน่ายได้ตามห้างสรรพสินค้านะครับเป็นแซลมอนนะฮะมีช่วงหนึ่งที่เป็นข่าวดังเลยว่าไอ้แซลมอน GMO ตัวนี้มันกินได้จริงไหมนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็กลัวนะว่าเฮ้ยพอมันไม่ใช่จากธรรมชาติแล้วเนี่ยมันจะกินได้จริง ๆ หรือเปล่านะฮะอันนี้คือการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีทางด้านการเกษตรและการอุตสาหกรรมนะฮะต่อไปครับด้านสุดท้ายนะฮะด้านสุดท้ายบางคนครูครับผมไม่อยากเป็นเกษตรกรผมไม่อยากทำเรื่องการเกษตรแล้วนะผมอยากทำงานเป็นตำรวจแล้วนะเป็นตำรวจนักสืบนะครับอยากเป็นนักนิติวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยนะครับเราจะใช้ความรู้ทางด้านเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ยังไงนะครับการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีทางด้านนิติวิทยาศาสตร์นะครับนิติก็คือในเรื่องของกฎหมายเนาะเกี่ยวกับกฎหมายอะไรเงี้ยนะครับทำได้โดยการทำวิเคราะห์ STR ฮะเด็กๆฮะการวิเคราะห์ STR วิเคราะห์ STR คืออะไรครับ S ย่อมาจาก short T ย่อมาจาก tandem R ก็ย่อมาจาก repeat การวิเคราะห์ STR หรือ short tandem repeat analysis อ๋อแนวสังเกตแล้วนะคืออะไรนะครับคือการวิเคราะห์หรือว่าการตรวจหาลำดับเบสที่มันซ้ำ ซ้ำๆกันในมนุษย์ครับมนุษย์เราครับมันจะมีเบสลำดับเบสที่ซ้ำๆๆๆๆเนี่ยที่เขาใช้ในการวิเคราะห์ STR นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 15 ตำแหน่งนะครับสมมุติว่าคนนะครับจะมีเบส A G A T เนี่ยทุกคนจะมีเบส A G A T เงี้ยซ้ำๆๆๆๆนะครับแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีจำนวนซ้ำที่ไม่เท่ากันนะครับยกตัวอย่างเช่นนายประอะไรลูกอันนี้คือนายประยุทธ์นะลูกนะ
Dog, dog, dog.
นายประยุทธ์เนี่ยมีลำดับเบสซ้ำเนี่ย A G A T เนี่ยทั้งหมด 7 ซ้ำนะครับหรือว่า7 repeat นะฮะส่วนนายประวิตรเนี่ยนะลูกนะแต่นายประวิตรนะครับนายประวิตรเนี่ยมีจำนวนซ้ำ A G A T เหมือนกันแต่ว่าซ้ำแค่กี่ครั้งลูกกี่ครั้งมือหวันกันลูกนะซ้ำแค่กี่ครั้งลูกดู4 ครั้งนะลูกนะ4 ครั้งแค่4 ครั้งอะไรเงี้ยเห็นไหมว่ามีลำดับเบสที่ซ้ำๆๆกันแต่ว่าจำนวนซ้ำเนี่ยไม่เท่ากันนะฮะสุดท้ายนายโอละนะลูกนะโอละอะไรลูก โอละ นะฮะนายโอละเนี่ยลูกนะ โอละ นะฮะนายโอละเนี่ย มีตำแหน่งซ้ำเหมือนกัน A G A T เหมือนกันแต่ซ้ำถึง 12อะไรลูกไม่ใช่ 12 ตำแหน่งนะ 12 คนนะไม่ได้หมายถึงอะไรลูก หมายถึงเมียมาแล้วเฮลิคอปเตอร์โอเคนะครับเห็นไหมว่าแต่ละคนเนี่ยมันจะมีลำดับเบสซ้ำที่เหมือนกันแต่จำนวนซ้ำจะไม่เท่ากันนะครับเขาจะใช้ตรงนี้แหละนะครับในการตรวจสอบนะครับในการตรวจสอบหาความเป็นบุคคลของแต่ละคนนะครับความเป็นบุคคลของแต่ละคนซึ่งพอเราหาวิเคราะห์ STR มาได้แล้วนะครับเขาจะเอาลำดับเบสพวกนี้มาสร้างเป็นลายพิมพ์ DNA ถูกไหมเพราะฉะนั้นคนที่มีจำนวนซ้ำน้อยนะครับจำนวนซ้ำน้อยแถบ DNA ก็จะวิ่งได้ไกลไหม ซ้ำน้อยขนาดไกลนะฮะก็จะวิ่งได้ไกลกว่าถูกไหมตามหลักของการรันเจลแล้วถูกไหมลูก DNA ที่มีขนาดน้อยๆนะครับก็จะวิ่งได้ไวกว่าเห็นปะก็เกิดเป็นลายพิมพ์ DNA หรือว่า DNA fingerprint ที่เราเคยรู้จักนะครับโอเคเนาะอันนี้คือการวิเคราะห์ STR นะครับการวิเคราะห์ STR ทำอะไรได้บ้างนะครับอย่างแรกครับคือเราสามารถตามหาคนผิดตามหาคนร้ายได้ยกตัวอย่างเช่นเกิดเหตุฆาตกรรมนะลูกนะสมมุติว่าครูอยู่ดีๆนะครูโดนแฟนครูนะครับที่มีอยู่ 4,000 คน 4,000 คน 4,000 คน เนี่ยมาฆ่า มาฆ่า เอาลูกนะเป็นเรื่องสมมตินะลูกนะจริงๆครูเป็นคนรักเดียวใจเดียวนะลูกนะกลับห้องมาสวดมนต์นะลูกนะ
นะโมนะ
เวียนการเวียนว่ายตายเกิดเป็นเรื่องของธรรมชาตินะลูกนะครูเนี่ยละทางโลกนะลูกนะถ้าเกิดว่ามีแฟนก็ตั้งใจที่จะมีแฟนแค่คนเดียวนะรักเดียวใจเดียวไม่ผิดผัวผิดเมียใครนะสมมุติเฉยๆนะลูกนะสมมติครูเนี่ยมีแฟนทั้งหมด
นะโมนะ นะโมนะ
4,000 คนเหมือนเพื่อนครูนะลูกนะเพื่อนครูชื่ออะไรลูกนายโอนะลูกนะสมมติครูมีแฟนอยู่ 4,000 คนนะลูกนะแล้วมีคนนึงไม่พอใจครูนะฮะที่ครูทำให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจเขาก็เลยมาฆ่าครูอะไรอย่างงี้นะครับมาฆ่าครูกลางงานเลี้ยงของเสร็จปั๊บเขาก็เลยเผลอทำมีดเนี่ยบาดมือตัวเองชึกแล้วนะและหยดเลือดของเขาก็หยดในที่เกิดเหตุอะไรเงี้ยครู นะครับที่ตายไปแล้วนะฮะก็มาเข้าฝันแม่ครูแล้วก็บอกว่าตามหาให้หน่อยนะว่าใครเป็นคนฆ่าอะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะนำอีเศษส่วนที่ตกในที่เกิดเหตุนั่นแหละนะครับที่เป็นของคนร้ายนะครับมาวิเคราะห์ STR ครับ
แล้วก็เอาแฟนครู 4,000 คนเลยนะครับมาวิเคราะห์เหมือนกันนะฮะขอขี้เล็บของแฟนครู 4,000 คนหน่อยนะฮะแล้วก็มา run อะไรเงี้ยนะครับถ้าคนไหนที่มีขี้เล็บตรงกับชิ้นส่วนตรงที่ตกในที่เกิดเหตุคนนั้นมีสิทธิ์ที่จะฆ่าครูอะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือการตามหาคนร้ายในคดีอาชญากรรมนะฮะ
หรือว่าอีกอย่างหนึ่งครับคือการตามหาพ่อของเด็กนะฮะสมมตินะฮะสมมตินะครับผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะจิตใจนะฮะ ใจร่านรู้นะและเขาก็ท้องนะครับทีนี้มีพ่อผู้ต้องสงสัยว่าจะเป็นพ่อในทั้งหมด3คนนะฮะแล้วเราไม่รู้เป็นใครนี่แหละเขาก็จะเอาชิ้นส่วนของแม่นะครับชิ้นส่วนของลูกแล้วก็ชิ้นส่วนของผู้ต้องสงสัยทั้ง3คนเนี่ยมาทำการวิเคราะห์ STR นะลูกนะเพราะว่าคนที่เป็นลูกนะครับจะต้องมียีนครึ่งหนึ่งมาจากแม่แล้วก็ส่วนหนึ่งมาจากพ่อโอเคป่ะจะมาจากคนข้างบ้านได้ไหมลูกไม่ได้นะลูกนะเพราะฉะนั้นแถบแบน DNA ของลูกเนี่ยนะครับจะต้องตรงกับพ่อและแม่นะครับตรงกับพ่อและแม่โอเคป่ะอย่างเช่นแถบเนี้ยตรงแม่ไหมไม่ตรงลูกนะเพราะฉะนั้นต้องตรงกับพ่อนะฮะเพราะฉะนั้นลองลากดูปั๊บอ่ะสงสัยละไม่คนที่2ก็คนที่3นี่แหละถูกไหม
เพราะว่าตรงนะฮะคนที่หนึ่งเนี่ยตัดทิ้งไปเลยนะบริสุทธิ์ผุดผ่องนะฮะอะไรเงี้ยเนาะแถบนี้ตรงกับแม่นะฮะ แถบนี้ตรงกับแม่เหมือนกันแถบนี้ต้องตรงกับพ่อละพอโยงมาปั๊บ ชัดเจนลูกนะแถบนี้ชัดเจนแสดงว่า
คนที่เป็นพ่อของเด็กคนนี้คือคนที่3นั่นเองนะครับนี่คือใช้ในการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ทางสายเลือดนะฮะจบไปครับสำหรับการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีทาง DNA นะครับหลายๆคนบอกว่ามันก็ใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเรียนรู้ไว้ก็ไม่เสียหายนะครับรู้ไว้ใช่ว่าแบกว่าแบกหามแล้วนะ พูดอะไรนะครับบางคนบอกมึงพูดอะไรแล้วนะพูดไม่รู้เรื่องนะครับดึกแล้วนะตอนนี้เป็นเวลากี่โมงลูก เที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วนะสมองครูเป็นยังไงลูกแล้วนะไม่รู้เรื่องแล้วนะโอเคจบไปนะครับสำหรับเรื่องของการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีทาง DNA นะครับสุดท้ายก็อยากจะฝากทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์รู้นะกดไลค์กดแค่ครั้งเดียวรู้นะบางคนครูครับผมรักครูมากผมชอบครูมากเลยผมรักคลิปครูมากเลยรู้นะกดไลค์ให้เลย2ทีรู้นะครูวิ่งไปตบถึงบ้านรู้นะเวลากดไลค์รู้นะกดไลค์แค่ทีเดียวรู้นะอย่าลืมกด sub เลยลูก sub เลยลูก subscribe รู้นะกด subscribe นะครับแล้วก็แชร์นะครับแชร์ไปให้ลูกให้หลานดูนะครับในอนาคตนะช่วยกันทำมาหากินหน่อยนะใครมีตังค์10 บาท20 บาทนะบริจาคกันเข้ามานะครับที่เดี๋ยววันหลังกูขึ้นเลขบัญชีเลยนะขึ้นเลยตอนนี้ขึ้นเลขบัญชีเลยนะพร้อมเพย์อะไรก็ได้นะโอนมา10 บาท20 บาทนะครับใครที่ดูอยู่แล้วนะช่วยครูทำมาหากินนะครับถือว่าเป็นค่าชาร์จแบตโทรศัพท์นะฮะโอเคขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ตั้งใจดูกันมาถึงตรงนี้นะฮะครูสัญญาว่าครูตั้งใจสอนนักเรียนนะครูจะยังไม่มีแฟนนะครับครูว่าครูจะโฟกัสแค่นักเรียนโอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการนะสำหรับวันนี้ครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะบ๊ายบายครับ